โฮ้ย พ่อแม่ของเราเนี่ยเพิ่งจะออกจากบ้าน พวกเขาน่ะฝากคำแนะนำบริเวณตู้เย็นให้เราลองดู ฝากคำแนะนำอยู่เทิงตู้เย็นให้เราลองเบิ่งติว่าเทิงตู้เย็นมันมีหยังวะติ เฮ้ย พ่อแม่เราไปธุระหยังก็สิมาไปธุระยามนี้วะ เบิ่งหม้องนี้ติล่ะ นี่มันเวลาสับหัวแลงชัดๆอะทุกคน โอ้ย น่ากลัวอยู่นะ เอาจริงนะทุกคนนะ เบิ่งจากสภาพ อื้อหือ บ่น่าจะแม่นสับหัวแลงแล้วล่ะตอนนี้ น่าจะยามมื้อคืนแล้วล่ะตอนนี้ทุกคน <laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ มื้อนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปของแมวในหมวกนะทุกคนนะ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นแมปสยองขวัญบ่ แต่ว่าเขาบอกว่าแมวในหมวก แล้วตอนนี้ครับ พ่อแม่เราก็ได้ออกไปเฮ็ดธุระยามมื้อคืนนะทุกคนนะ บ่ทันได้กลับบ้านครับ พ่อแม่เราเนี่ยฝากข้อความไว้เทิงตู้เย็นครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าข้อความมันมีหยังแหน่ ข้อความจะเขียนไว้ว่า อะไรเนี่ย โอ้ มีสิ่งที่ต้องทำมากมาย เราควรเริ่มต้นจากหน้าต่างก่อน เขาเขียนว่า clean the dirty window หน้าต่าง เคลียร์ที่หน้าต่างนะฮะทุกคนนะ โอเคครับทุกคน
Sheesh,
เฮ้ย
those are a lot of things to do.
เสียงใคร
We should probably get started with the windows.
What? อ๋อ ให้เราเคลียร์หน้าต่างนั่นแหละถึงแล้ว <laughs> ผมได้ยินว่า window window นะฮะทุกคนนะ อ๋อ คือทำความสะอาดใช่ไหม โอเค เลิศ ตอนแรกผมนึกว่าแม่เฮาสิให้เฮาซ่อมกระจกนะตอนแรก <laughs> ที่ไหนได้ บ้านเฮาบ่ได้ทำความสะอาดนี่เองครับ ฉะนั้นสิท่าหยังล่ะ เฮามาทำการทำความสะอาดกระจกไปเลย กระจกบ้านเฮาครับทุกคน ต้องบอกก่อนว่ามีหลายบานมากๆเลยนะ แล้วก็แต่ละบานนี่ก็คือเลอะหมดเลยครับผม โอเค ชั้นล่างบ่ทันเบิดครับ มาฝั่งทางด้านนี้ครับผม แล้วก็เฮาสิไปเฮ็ดชั้นข้างเทิงกัน เฮ้ย What? เสียงบ้าอะไรเนี่ย
It's probably those kids throwing rocks again.
รู้สึกว่าสิมีเด็กน้อยโยนหินเข้ามาข้างในครับ
Let's just finish with our chores.
เฮ้ย ผู้ใดมาจังไรคักแท้ฮะ รถคันนั้นแท้เด้นี่ แม่นบ่ ตอนแรกนึกว่าอิหยัง ตกใจหมดเลยครับผม กำลังทำความสะอาดกระจกอยู่ดีๆ เฮ้ย บ้าไปละ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดข้างเทิงกันดีกว่าครับ ข้างล่างนี่รู้สึกว่า <laughs> มันมีคนมาแกล้งอะ มีคนมาแกล้งหนู โอเค และนี่คืออะไรอะ ห้องนอนเราใช่ไหม โอ้ ว้าว นี่คือห้องนอนเรานะฮะ ห้องนอนเฮานี่ เฮาก็เป็นคนขี้คร้านอยู่แล้วไง <laughs> ถึงแม้ว่ากระจกเราจะไม่เคยสะอาด ไม่เคยสะอาดสักครั้งเลย เพราะว่าเฮาขี้คร้านเฮ็ดคือกัน ห้องนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องพ่อแม่เฮา บ่พ่อแม่เฮาก็เป็นห้องน้องเฮานะทุกคนนะ
Now that we're done with the windows, we can pick up the toys.
และตอนนี้ครับเฮาก็ได้ทำความสะอาดเกือบหมดทุกอย่างนะทุกคนนะ และรู้สึกว่าเขาสิให้เฮาคว้าของเล่นที่ได้รับการแสดงไว้ทั้งหมด 6 อัน อันดับแรกเฮามาทำการเก็บไว้ทีละห้องๆ กันเลยดีกว่า อันนี้อันหนึ่งครับผม จึ๊บ เพราะว่าเฮาเล่นแล้วเนี่ย เหมือนเฮาบ่ค่อยมักเก็บของเก็บหยังไว้ เฮาวางกระจายไว้นะทุกคนนะ แม้กระทั่งเป็ดครับทุกคน <laughs> ก็วางอยู่หม่องซิงค์ล้างหน้านะทุกคนนะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ มีรูปอะไรน่ากลัวน่ากลัวติดอยู่ตรงนี้ด้วย Oh my gosh ห้องน้ำอย่างกับห้องน้ำคุณยายแกรนนี่ จะบ้า โอเค มาห้องเก่าห้องเดิมครับผม ห้องเก่าห้องเดิมนี่คือมันมีของเล่นวางไว้เต็มเลยนะทุกคนนะ เก็บไปเลยสิคะ เลิศ เอาละมาห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้เฮาเห็นมันผ่านนะทุกคนนะ ที่เฮาเหยียบไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเฮาลงไปข้างล่าง ชั้นล่างกันดีกว่าครับ คือเอาจริงๆ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาสารคามนะทุกคนนะ ซึ่งมาศึกษาดูงานครับ ก็เลยแบบว่าลองมาเล่นแมปนี้เบิ่ง มันก็รู้สึกว่าเน็ตมันดีอยู่นะทุกคนนะ เพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองไง ก็ถือว่าเลิศอยู่ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ถึงแม้ว่าอินเทอร์เน็ตเราจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เอาละ อันสุดท้ายครับผม ปั๊บแป๊บ
Now that we've finished all the toys, we should go watch some TV.
โอเค ตอนนี้เฮาได้รับของเล่นทั้งหมดแล้วครับทุกคน เฮาควรกลับไปเบิ่งทีวีนะทุกคนนะ ว่าจะมีข่าวอะไร ดูซิ ผมว่าข่าวพวกข่าวฆาตกรแท้แน่นอนนะ แม่นบ่ คิดว่า อ่ะ ลองดู โอ้โห ฮึบ ฮึช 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 สนุกอยู่นะ ช่องแต่ละช่องเนี่ย มีแต่ช่องอะไรก็ไม่รู้ นั่งโซฟาไปก่อนเลย
产品可能含有石棉、铅、红色40号和一种非常危险的猫。
อาหารแมวหรือเปล่า
قد يحتوي المنتج على الأسبستوس والرصاص والأحمر 40 وقطط خطيرة للغاية.
มันมีหยังบอกบ่ เฮ้ย เด้ เด้ เห็นแล้ว อยู่ชั้นบนนี่เอง แสดงว่าห้องฝั่งทางด้านนี้ครับ เป็นห้องของพ่อแม่เฮาแท้แน่นอนนะทุกคนนะ เพราะว่ามีเตียงแบบเตียงคู่นะฮะ เออ เลิศ หยิบคีย์การ์ดครับผม
Ooh.
ว้าว
What are these fancy numbers at the back of the card?
รู้สึกว่าตัวเลขเท่ๆ นี่คือ
I'm sure our parents won't mind if we treat ourselves.
นะทุกคนนะ
Do not
ลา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  อะไรเนี่ย สัมผัสสิ อ๋อ มาสัมผัสได้ใช่ไหม ไปที่คอมพิวเตอร์ โอเค เฮ้ย อย่าว่าเฮาสิซื้อหน้าต่างที่ขายในทีวีติ แมวในหมวกแหม The Cat in the Hat Hat คือหมวก แสดงว่าเฮาได้คูปองของพ่อแม่เฮามานะทุกคนนะ แล้วก็สิมาแลกกับอันนี้ติหรือยังไง อ่ะ ลองซื้อสิ
Who's ringing the doorbell at this hour?
โอเค เฮาซื้อไปแล้วครับผม ผมคิดว่าพ่อแม่เฮามานี่โดนด่าแท้ เอาละครับทุกคน มาเควสต่อมาครับ ขี้คร้านลงนี่ โดดแม่งลงนี่ได้บ่นี่ <laughs> โดดบ่ได้ทุกคน กระโดดก็บ่ได้พร้อม จะบ้า คือมันเสียเวลากับการลงมาก เอาล่ะ ไปเบิ่งข้างหน้ากันดีกว่าครับ รู้สึกว่ามีคนมานะทุกคนนะ เปิดไปดูซิ
There's no way that book arrived that fast. Let me bring it into the toy room.
มาถึงได้เร็วขนาดนี้ เฮ้ย
Right. Let's open this up.
นำเข้ามาเลย เอาล่ะทุกคน ไปเปิดกล่องกันดีกว่า คิดว่า
Whoa!
โอ้โห โอ้โห
Hello, children. I am the Cat in the Hat.
ตกใจ ตอนนี้คือผม
I'm here to entertain while your parents are away. So let's laugh and be silly and giggle and play.
ฉันมาที่นี่เพื่อให้ความบันเทิงแก่คุณในขณะที่พ่อแม่ของคุณไม่อยู่
Who are you?
นะ คุณคือใคร
I just told you who I was. Imagine that. Yes, indeed. I am the cat.
นั่นแมวเหรอ
The cat in the hat.
หน้าตาน่ากลัวมาก
How did you just come out of that box?
ดูมันหันตามเราทุกคนดู โอ้โห
I climbed in the box. Oh, what a surprise!
ฉัน
You opened it up.
เป็นเซอร์ไพรส์มากคุณเปิดกล่องมันขึ้นมาแล้วฉันก็โผล่มาตรงหน้าของคุณ
Then I popped before your eyes.
มอนสเตอร์ว่านะทุกคนนะ
Do you want to see a trick? A whiz or a whack? A flip, a flop, or a jump with a smack?
เออ แมปนี่คือแบบ
Sure.
สีเงานี่
Why not?
ออกแบบสมจริงมาก
My parents won't be home anytime soon anyways.
คือแบบเฮ็ดมาสมจริงสุดๆ อะ
We are going to play a game, a fun hide and seek. I'll scurry and hide, and you must take a peek.
อ๋อ มีการแบบลูกเล่นพร้อม
Find me if you can.
มันให้เฮาหามัน มันสิไปลี้ ลี้ไสละบาดที่นี่ ค้นหาแมวทั้งหมดห้าตัว มาแล้ว จะมาเล่นอะไรตอนนี้วะเนี่ย แล้วกูไม่น่าสั่งแมวมาเลย ดีๆๆ จุดหนึ่ง ปั๊บแป๊บเจอหนึ่งตัว
Oh, you found me.
โอเค บางทีแมวตัวนี้ก็แอบหลอนๆ อยู่นะทุกคนนะ เอาจริง มีหยังอีกบ่ หม่องใดอีก หม่องใดอีก เอ๊ะ หม่องใดอีกวะ ภายในนี้บ่มีนะทุกคนนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ชั้น 2 ไปเบิ่งชั้น 2 กันดีกว่าครับ โอ้โห ทุกคน ผมเล่นไปขนลุกไปเลยตอนนี้ ห้องนี้นะ ห้องน้ำไม่น่ามีนะ อย่าจัมป์สแกร์ก็พอ ห้องนี้มีไหม ไม่มี ไม่มีทุกคน แล้วเฮาสิไปเบิ่งห้องเฮาครับ ผมคิดว่าห้องเฮานี่มีแท้แน่นอนนะทุกคนนะ เอ้ย นี่ไง ตกใจ อุ้ย ตกใจเล็กน้อย
Oh, you found me again.
แล้วห้องนี้ก็ไม่น่ามีเหมือนเดิมครับผม ห้องนี้ก็โล่งว่างเปล่าหมดเลยครับ เอาละ เหลือชั้นสุดท้ายสินะ ถ้าไม่อยู่ชั้นล่างก็อยู่ชั้นบน <laughs> เอาละมา ห้องนี้ห้องสุดท้าย ปึ๊บ โอเค
<laughs> You're good at this.
เฮาคิดว่าเฮาน่าจะหาครบแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเฮาลองไปลงไปชั้นล่างกันดีกว่า นี่เด้ มันมาอยู่หม่องห้องนั่งเล่นนี่เอง ปึ๊บ
Why are you so good at this game?
ครับผม มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิหาโตสุดท้ายพ้อบ่ ตัวสุดท้ายมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนเอ่ย อยู่หม่องนี้ไหม ไม่น่าอยู่นะฮะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงนี้ก็บ่น่าจะมีครับผม อย่าว่าตัวสุดท้ายมีจัมป์สแกร์เด้อ ขอร้อง ขอร้องมากๆ เอ้ย ทุกคนเบิ่งครัวฝั่งนี้ครับ มีความเป็นแบบ หั้นเด้ มันอยู่นั่นเด้ โอ้โห ทุกคน มันบ่ได้อยู่จุดเก่าจุดเดิม มันมีความซัมมอนมาทุกคน ไอ้แมวบ้า ปึ้ง เรียบร้อย
I'll be seeing you later.
ฉันจะได้พบคุณอีกครั้งภายหลังนะ Well, that was weird. เออ ก็แปลกดีนะทุกคนสำหรับแมวในหมวกในครั้งนี้ครับ
Who's at the door now? No one should even be out here.
ก็ถือว่าเป็นแมวที่แบบน่ากลัวมากเลยอะ เอาละทุกคน เฮามาตรวจสอบประตูอีกเทื่อนึงครับ รู้สึกว่ามีได้ยินเสียงผู้ใดบางอย่างขึ้นมานะทุกคน
Please open up.
เปิดมา
He's coming.
โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
Who's coming? What are you talking about?
นายเป็นใคร เข้ามาที่นี่เพื่ออะไร
The cat. The one in the hat.
โอ้โห
You let him out, didn't you?
โตคนบ่นี่ หรือหยังวะ อ๋อ
You mean that creepy talking cat that popped out of the box?
ตกใจหมด มองเผินนึกว่าขนมปัง
That's not just a costume.
อีหลีเด้นึกว่าขนมปังอีหลีเด้
That's him. The real one. He's not supposed to exist anymore.
โอ้ย มันไม่ใช่เครื่องแต่งกาย นั่นคือเขาคนจริง เขาไม่ควรอะไรนี่แหละ
You're not making sense.
อ่านไม่ทัน
Who even are you?
โอเค เฮาปล่อยก่อนดีกว่า ไป มันมาบอกประมาณว่าแบบเหมือน เอ้า เชี่ย เอ้า มันเข้ามาได้ยังไงวะ คันเฮาปล่อยมัน มันไปแล้วมันติ เอ้า เฮ้ย เข้ามาได้ยังไง
My name's Lorax. I used to work on his show back when it was still airing.
เขียนว่าอะไร ฉันชื่อโรเล็กซ์
The actor who played him, he wasn't right in the head.
นักแสดงที่รับบทเป็นเขา เขามีอาการผิดปกติทางจิตใจ
He lost it completely.
เมื่อสถานีโทรทัศน์ยกเลิกรายการ
They said he broke into the studio at night,
หมายถึงแมวตัวนั้นหรือเปล่า
locked the doors, and started filming alone.
แมวที่ใส่หมวก สถานีโทรทัศน์ถูกปิดตัวรายการ เขาก็เลยมีอาการแบบซึมเศร้าจิตใจนิดหน่อย
The cops finally got in.
หรือยังไง
The lights were still on.
คนนี้น่าจะสื่อถึงประมาณนี้บ่
Only him.
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในที่สุดไฟก็ยังคงเปิดอยู่
You're saying that thing in my house is the same guy?
คุณบอกว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านของคุณคือ
Something wearing what's left of him.
บางสิ่งบางอย่าง
The costume
สวมชุดที่เหลืออยู่ของเขา ชุดกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน
The cat never stopped filming.
แมวไม่หยุดการบันทึกภาพ
Why here though? Why me?
ทำไมที่นี่ ทำไมฉัน
This neighborhood used to be where the old studio stood.
โรเล็กเลยบอกว่า
He's come back to the set
ชุมชนแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของสตูดิโอแห่งเก่า ครั้งกำลังจะ
What was the episode called?
ทุกเทื่อ ผมอ่านบ่ทันทุกเทื่อเลยครับทุกคน ต้องขออภัยทุกคนอีหลีนะ
It never aired. The tapes were buried.
เอาละครับทุกคน
But something
ทันที่ผมแบบว่า
brought him back anyway.
เบิ่งข้อความทั้งหมดอะคร่าวๆนะ
This is insane.
คนเนี่ย
I should call the police.
เหมือนเป็นหมู่ของแมวนั่นหรือเปล่า
They won't believe you.
ตอนแรกเฮาไล่มันออกไปแล้วมันว่ามันอยู่ในยังไง
Just stay inside
ผมก็ยังบ่รู้ว่าตัวใดเนี่ยน่ากลัวระหว่างแมวกับตัวนี้นะทุกคนนะ
If you see anything weird,
แต่ว่าตัวเนี่ยที่แน่ๆมันบอกว่า
Get some rest. You'll need it.
แมวน่ะ
He always comes back for the finale.
เคยเป็นแบบว่าเหมือนนักแสดงในสตูดิโอเก่า แล้วทีนี้สตูดิโอนั้นถูกปิดโต แล้วทีนี้มันก็เลยแบบเกิดอาการซึมเศร้า บ่เชื่อว่า
Who's calling the house?
มีอาการซึมเศร้าอะ เออ แล้วหม่องที่เฮาอยู่เนี่ย เคยเป็นสตูดิโอเก่ามาก่อนครับ ก่อนที่สิมาตั้งบ้านนะ แม่นบ่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอเค เอาละครับทุกคน มารับสายกันดีกว่า ปึ๊บ
Hey kids, just calling to see if all is well.
แอบเข้ามาดูเพื่อความ
Have you finished all your chores?
คุณแม่ตอนเนี้ยทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะลูก
Yes, Mom.
เดี๋ยวแม่ก็จะกลับแล้ว
That's good to hear.
เฮ้ย ดีใจที่
Make sure to go to sleep before 10 p.m.
อย่าลืมไปบอกนอนก่อน
I got it, Mom.
โอเค แม่
Okay, love you. Goodbye.
รักแม่มากเลย โอเค แม่ก็รักลูกนะจ๊ะ
It's 10 p.m. We should probably get to bed.
ตอนนี้เป็นเวลา 10 นาทีครับ เฮาควรไปที่เตียงครับผม เอาละครับทุกคน ไป ไปนอนกันดีกว่าครับผม ถึงเวลาที่เฮาจะต้องนอนแล้วครับ ลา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  นึกว่าห้องนอนพี่ชายเฮานะ หรือน้องชายเฮา ที่แท้ห้องนอนเฮานี่แหละ <laughs> เอาละมาเลย เฮ้ย What? เสียงใครกันน่ะ
What was that sound?
เสียงใครกัน เปิดประตูสิ
It sounded like it was coming from downstairs.
อะไรสิ ข้างล่างเสียงใคร
I could have sworn I heard my mom screaming.
ฉันสาบานว่าได้ยินแม่เฮา
Something could have happened to her.
เฮ้ย เชี่ย นี่มันเลือดนี่ โอ้โห
The basement door is unlocked.
เป็นทางยาวไปฝั่งนี้เลย
She must be in there.
เฮ้ย มันห้องบ้าอะไรวะเนี่ย คุ้นๆ ครับ ห้องนี้ครับผม คุ้นๆ เปิดสิ เปิดสิ เหมือนเห็นรอยเลือดครับ แล้วก็ยินเสียงแม่เฮา หรือว่าแม่เฮาสิเกิดอีหยังขึ้นกับแม่เฮาติ
<coughs>
เอาล่ะทุกคน
I haven't been down here before.
บ่พ้อหยังเลยครับทุกคน นอกจาก
Let me look around and see what I can find.
ภาพหมาเฮา เฮ้ย หรือว่าสิมีหยังอยู่ในรูปภาพนี้หรือเปล่า ลองเปิดเบิ่งก่อนครับทุกคน
<coughs>
ว้าว
What the heck is this place?
นี่ครับทุกคน รู้สึกว่า
It's like some sort of dungeon maze.
เฮาอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งนะทุกคนนะ
This has to be where my mom is being kept.
เอาจริง น่ากลัวทุกคน เอาจริง เหมือนชั้นใต้ดินเลย โอ้โห อย่าว่าเป็นเขาวงกตจังซี่เด้อ ขอร้อง อีหลี ทุกคน เอาจริง มันเป็นเขาวงกตอะ เชี่ย หั้นเด้ หั้นเด้ ทุกคน มีลูกศรอีหยังน่ะ อยู่ไกลๆ เข้าไป เฮาค้นหาทางออก เอ้า แล้วเฮาสิออกทางใดล่ะบาดทีนี้ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ครับ <laughs> คือ ตาย มีแต่ตายกับตายครับผมตอนนี้ เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้ my god ตอนนี้ครับ เฮาสิทำการย่างไต่เขาวงกตไปเรื่อยๆ นะทุกคนนะ และตอนนี้ครับทุกคน เฮาก็เริ่มที่สิเข้ามาบริเวณหม่องที่สิเป็นทางออกแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ใจกลางของแมปครับ เฮาพยายามที่จะแบบว่าเดินตามซอกตามมุมไปนะทุกคนนะ แล้วเราติดอะไรเนี่ย จะปะ เฮ้ย ทุกคน มันมีตัวนั้นไล่ล่าเราด้วยอะ แล้วใครจะไปรู้เนี่ย มืดก็มืดอะแก อ๋อ มันมีไฟฉายอยู่ มันมีไฟฉายอยู่ เฮาต้องระวังติ อ้าว ชิบหายแล้ว แล้วทางไหนเป็นทางออกล่ะเนี่ยทุกคน ผมงงไปหมดเลย มันก็มีทางออกอยู่หลายทางมากๆ นะทุกคนนะ ต้องเบิ่งเป็นระยะระยะ ตอนแรกผมบัดบ่ใช้อันไฟฉายอะทุกคน แต่ว่าลำพังไฟฉายแบบเนี้ยมันก็บ่เพียงพอดอกครับ บอกเลย เฮาต้องใช้แบบว่าพวกไฟฉายสีน้ำเงินน่ะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ครับ ผมสิบ่ทำการเบิ่ง Google Map แล้ว มันเสียเวลามากๆ เลย โอกาสใน เอ้ย เชี่ย ตกใจ ตายแหละ สิรอดบ่งานนี้มื้อนี้ สิรอดบ่ เอาล่ะ ผมรู้แล้วว่ามันอยู่มุมใด มันอยู่มุมหม่องที่เฮาเคยไปครับ ฉะนั้นผมสิบ่ไปฝั่งนั้นนะ ผมสิทำการแยกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ โดดไปฝั่งนี้ครับผม แล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ ซึ่งเฮาพยายามสิหลีกเลี่ยงมันให้ได้มากที่สุด อุ๊ย หั้นเด้ หั้นเด้ โอ้โห คือมันมาเร็วมากแก เอาจริง นี่ดิ เฮาแล่นหนีนั้นได้พร้อม โอเค เอาละ มาลองกันอีกสักตั้งครับ คันว่าผ่านตานี่คือ ผมขอเซาเล่นเด้อ คือมันบ่ได้มีแค่ตัวประหลาดฝั่งเดียวนะ คือมันกระจายนะทุกคนนะ เอาละครับทุกคน เฮาสิมาลองใช้สปีดการแล่นเร็วเบิ่ง คันพ้ออิหยังแปลกๆ แบบนี้อีก ฝั่งนี้มีหยังบ่ บ่น่าจะมีหยังนะทุกคนนะ เอาละ ทางโล่งครับผม ทางโล่ง แล้วนี่มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ เฮ้ย ห้องนี้ไปบ่ได้ครับผม ไปบ่ได้เลยทุกคน มาแต่ไสวะ เด้ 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 ได้หัวกะโหลกครับผม เฮ้ย ได้หัวกะโหลก เอาไปเฮ็ดอะไรอะ ได้หัวกะโหลกนะทุกคน ตอนนี้ได้หัวกะโหลก แล้วก็เจอทางตันอีกหนึ่ง เออ เลิศ มันไม่เลิศเลย เอาละครับทุกคน ฟ้าวออกไปจากบริเวณนี้กันดีกว่าครับ หัวกะโหลกนี่ผมบ่รู้ว่าเก็บไปเพื่ออะไร แต่ที่แน่เฮาเก็บไปดีกว่าเนาะ ตอนนี้หาทางออกอยู่นะฮะ โอ้โห เจอแต่ทางตันจะบ้า ฝั่งทางนั้นนี่ทางตันนะทุกคนนะ ไปบ่ได้จักหม่องเลย ดูแผนที่สิ แผนที่เฮาครับ เฮาต้องกลับมาทางเก่านะทุกคนนะ ตายแล้วครับผม คือเอาจริงเล่นยากมากเลยอะ